เอาตั้งลำได้นะครับทั้งสองลำ ระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์แดง เทพนารายณ์น้ำเงิน ดูกันว่าขวัญใจอาบังในนามของเทพ นารายณ์นั้น หลวงหลานนา ออก มาแล้ว ออกมาแล้วครับปิดท้ายขบวนครับปิดกองเรือจริงชิงถ้วยพระราชทานประเภทสี่สิบฝีพายท้องถิ่นมาดูทั่วโลกน้ำแดงเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ดูทั่วพี่น้องจากบ้านกระสังเที่ยวนี้เอาชนะได้แล้วหนึ่งเที่ยวดูทั่วเทพนารายณ์เทพนารายณ์พี่น้องจากบ้านน้ำแดงบอกว่าเที่ยวแรกมาช้าเที่ยวนี้ไปเที่ยวนี้สวยไว้สวยไว้จะได้จะได้ไม่ได้ไม่รู้ในขณะนี้ดูทั่วเที่ยวสามที่เกิดขึ้นหรือไม่ต้องถามเทพศักดิ์สิทธิ์น้อยเทพศักดิ์สิทธิ์ใจยอมและเทพนารายณ์เทพนารายณ์กอดคอหนีเทพศักดิ์สิทธิ์ว่าของไปหนีแล้ว เอาเลยเที่ยวนี้จะเป็นการแข่งขันที่ว่าติดต่อเรือเก่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วไหมชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแม่เจ้าไว้เทพศักดิ์สิทธิ์นั้นเคยชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวเทพนารายณ์เที่ยวนี้จะรับการลายอายนะเว้ยเอาละเว้ยแม่เจ้าก็คุณคุณนะบ้านกระสังตาซาซาตาลา
เอาละเจอกันมาแล้วในสนามไม่แน่ แล้วเมื่อเทพนารายณ์กัดฟันสู้กัดฟันสู้กัดฟันสู้เทพศักดิ์สิทธิ์จ้า ตีทองตีทองไม่ทองทองไม่ทองเทพนารายณ์จะ จะตีทองจะตีทองจะตีทอง
ได้มาแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์ของของของหนีมาตอนนี้เทพนารายณ์วางกายบอกว่า พี่น้องเอ๋ยถูกเพราะเต็มที่แล้วแต่เราไม่ไปสุดท้ายเทพศักดิ์สิทธิ์ก็พายหนี
เข้า ชัย กับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ขออนุญาตตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับ เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง ครับ จำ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